สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำใช้โปรแกรม gimp นะครับ ในส่วนเริ่มต้นนะครับ ในส่วนเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนว่า gimp คือโปรแกรมอะไรนะครับ ถ้าเกิดลองเข้าเว็บไซต์ดูนะครับ แล้วลองพิมพ์ ชื่อเว็บไซต์นะครับ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท gimp ดอท ออร์ก นะครับ ก็คือเป็นชื่อโปรแกรม gimp นะครับ gimp เป็นโปรแกรม ประเภทตกแต่งรูปภาพ graphic นะครับ ที่เป็น freeware นะครับ เราสามารถมาโหลดใช้ได้ฟรีนะครับ โดยที่ถ้าเกิดผมลองคลิกที่ screenshot ให้ดูเนี่ย สังเกตว่าโปรแกรมก็คือจะเป็นโปรแกรมประเภทเดียวกับ Photoshop นะครับ ซึ่งเอาไว้สามารถ แก้ไขภาพถ่ายตกแต่งรูปภาพถ่ายได้ ทำงานพวกงาน retouching ได้นะครับ แต่แน่นอนว่าความสามารถรวมๆอาจจะยังสู้ Photoshop ไม่ได้ แต่ในแง่การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ผมว่าแนะนำว่า gimp ก็สามารถรองรับการทำงานของเราได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญ gimp เป็น freeware นะครับ เพราะนั้นเราก็สามารถโหลดโปรแกรมไปใช้ได้โดยไม่มีปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะครับ ในส่วนที่เป็น ใช้งานทั่วๆไปเนี่ย ผมก็จะแนะนำใช้ gimp ดีกว่านะครับ จะได้ช่วยกันลดปัญหาด้านลิขสิทธิ์ลงไปบ้างนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราลองติดโหลดแล้วไปติดตั้งนะครับ ลองโหลดแล้วไปติดตั้งกันดูนะครับ gimp จะรองรับมีทั้ง บน Linux บน Windows นะครับ แล้วก็บนเครื่อง Apple หรือเครื่อง Macintosh นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้สำหรับ Windows นะครับเมื่อเราติดตั้งโปรแกรมแล้ว นะครับ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมแล้วเนี่ยปัญหาหลักๆ เริ่มต้นเลยนะครับ ที่ผมมักจะเจอคนบ่นกันเยอะๆ ก็คือ เ, เวลาติดแล้วเนี่ย โปรแกรมจะปรับเมนูต่างๆ ให้เป็นภาษา Thai นะครับ ทีนี้ด้วยการที่ทำงานภาษา Thai เนี่ยบางครั้งมันไม่เป็นสากลนะครับ หรือบางครั้งด้วยชื่อคำสั่งเนี่ยผมว่ามันเข้าใจยากกว่าภาษาอังกฤษนะครับ ในเบื้องต้นผมก็เลยแนะนำว่าเราควรจะเปลี่ยนไปใช้ภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ ถัดมาผมจะบอกให้ว่าการเปลี่ยนเมนูไปเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยทำยังไง นะครับ เบื้องต้นอันดับแรกเลยนะครับ เราก็ติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ไปที่โฟลเดอร์ ตัวโปรแกรมจริงๆนะครับ ผมใช้วิธีลัดผมก็เลยคลิกขวาที่ไอคอนตัวโปรแกรมนะครับ เลือก Property จากนั้นก็ คลิก Open File Location นะครับ เพื่อทำการเปิดโฟลเดอร์ของโปรแกรมขึ้นมานะครับ คลิก เลื่อนขึ้นไปประมาณหนึ่ง step นะครับ ก็คือกดไปที่โฟลเดอร์ของ gimp เองนะครับ หาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Share นะครับ หาโฟลเดอร์ชื่อว่า Share จากนั้นก็หาโฟลเดอร์ชื่อว่า Local นะครับ Local Local เนี่ยจะเป็น เมนูภาษาต่างๆนะครับ interface ภาษาต่างๆ ที่เขามีมีลงลงไว้ให้เราแล้วนะครับ เราก็ต้องหาภาษาของเราภาษาของเราคือภาษา Thai นะครับ ภาษา Thai ตัวย่อจะเป็นโฟลเดอร์ที่เขียนว่า th อันนี้คือภาษา Thai หมายความว่าพอเวลาโปรแกรมเปิดทุกครั้งโปรแกรมจะมาโหลดภาษา Thai จากโฟลเดอร์นี้ นะครับ วิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือให้เราเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นี้ซะ นะครับ เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์หรือว่าเติมเติม underscore ข้างหน้าเหมือนผมก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ลองเปิดโปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแล้วสังเกตว่าเมนูทุกอย่างของตัวโปรแกรมนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้งานต่อได้เลย โดยหลาย ๆคำสั่งจะถือว่าเป็นคำสั่งสากลนะครับ คือเป็นคำสั่งที่ถ้าเป็นโปรแกรมประเภท graphic design เนี่ยก็จะมีคำสั่งนี้กันแทบทั้งนั้นนะครับ เพราะนั้นจะทำให้เราสามารถใช้งานได้คล่องตัวมากขึ้นทำความเข้าใจกับเมนูคำสั่งต่างๆ ได้มากขึ้นนะครับ ในเบื้องต้นผมแนะนำโปรแกรมเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดๆไปนะครับ